สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกับซิริแบบแนวใหม่เวอร์ชั่นใหม่รับรองว่าใหม่แน่นอนแม้แต่เสียงมันยังใหม่ข้อมูลมันยังใหม่เลยนะคะทุกคนและเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลย
ตื่นโอเคครับเราถามเลยนะฮะ
โอเคค่ะ กด
โอเค เดี๋ยวเราปิดเสียงก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ไม่ต้องมีเสียงอะไรนะฮะ สวัสดีสิริ
หวัดดี
เฮ้ยอะไรอะเสียงก้อน
เป็นยังไงบ้างสิริ
ฉันสบายดี
หวยงวดหน้าจะออกอะไร
ไหนคุณลองถามใหม่ซิ
หวยงวดหน้าจะออกอะไร
หวยงวดหน้าออกอะไร
ฉันคิดว่ามีเจ็ด
ซูเปอร์ไอดอลแปลว่าอะไร
ฉันไม่รู้
เจ็ดคืออะไร
เจ็ดบน
ห้องน้ำอยู่ไหน
ฉันหาให้คุณได้เท่านี้
ฉันปวดขี้
ก็ไปขี้สิวะ
คุณคิดว่าถ้าประยุทธ์ออกแล้วประเทศจะดีขึ้นไหมคะ
ฉันก็คิดอย่างนั้น
ประยุทธ์กับประวิตรจะออกไหมคะ
ไม่รู้
เออถามเด็กไหม
เราจะสามารถเจอเจ้าชายที่พระราม7ได้ยังคะ
เจอได้ นั่งรถเมล์สาย 8 ไป
อีกกี่นาทีเราจะไปถึงพระรามโลกคะ
ฉันไม่เข้าใจที่คุณถาม
สวัสดีค่ะ
หวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะ
เฟิร์สค่ะ
ฟิล์มนะครับ
สิริคะ
เฟิร์สค่ะ
ฟิล์มครับ
สิริคะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
ฉันคิดว่า 3 ทุ่ม
Oh my god
<laughs> นี่เรานอนดึกอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้
ตอนนี้แบตโทรศัพท์ของเราเท่าไหร่คะ
58ค่ะ
อันนี้ดูดิ
99
สิริมั่วนะคะ
มัวนะครับ
ฉันไม่ได้มั่ว
วันนี้ ฉันจะมาสอนเธอพูดสำเนียงอังกฤษแต่เป็นภาษาไทยนะคะ
ลองดู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ
หมดความเป็นไงมั่งค่ะ
Hello ฉันคนไทย
Hello
อาคือปะกูปะปะปะ
อาก็ปะปะ
ค่ะ
อุ้ยเฟยเฟยเฟยนั่นเทียมเหมือนเป็นโอซัส
อุปมวยมวยมวยอุปช่วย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 อุปเป็นป้าป่า
โอเค
อะไรนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับสำหรับ
สำหรับวันนี้
วันนี้นะครับเราก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณผู้ติดตามทุกๆคนนะครับที่มาดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องสวัสดีสวัสดีสวัสดีแล้วก็ขอบคุณรัศมีแขทุกๆคนด้วยนะครับที่มาในงานนี้นะครับสวัสดีครับ
นี่เจอกัน